พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน และพวกเราก็ต้องขอบคุณพระที่ ฝนได้โปรยปลายมาเพียงพอสำหรับที่ทุ่งนาส่วนมาก เท่าที่พอรู้มาก็มี หลายๆแห่งที่ ตอนก่อนนี้ก็รู้สึกแห้งแล้งหน่อยนึง ตอนนี้ได้ฝนมาแล้วก็คงจะได้ข้าวปลาสมบูรณ์ขึ้น พระวรสารวันนี้พี่น้อง พระเยซูเจ้าประณามคนหน้าไหว้หลังหลอก ซึ่งพระองค์ก็พูดอยู่เสมอว่าพวกฟาริสีคัมภีราจารย์นั้นน่ะ ปฏิบัติแต่ภายนอกครับ พวกเขามุ่งสร้างภาพแต่ภายนอกแต่ไม่สอดคล้องกับใจจริงของเขา พระองค์ยังประณามคนที่ชอบจับผิดคนอื่น และบอกว่า ถ้าคนตาบอด บอดก็คือคนที่บอดใจนี่นะครับ ถ้าเป็นตาบอดภายนอกนี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าคนตาบอดทำคนตาบอดนี่ตกเหวแน่นอนตกหลุมแน่นอน อันนี้คนตาบอดใจที่นำคนตาบอดใจเนี่ย ทั้งสองคนก็จะตกลงในคูเหมือนกัน ฉะนั้น คนที่เป็นคนตาบอดที่นำคนอื่นที่เป็นตาบอดนี่นะต้องรับผิดชอบสูง เขาจะเป็นหน้าที่อะไรใน ตำแหน่งไหน ในการบริหารไหนไม่สำคัญสำคัญคือถ้าเขาตาบอดใจเนี่ยเขาจะนำคนอื่นให้ตกในคูได้เช่นกัน พระเจ้าเป็นห่วงคุณภาพของชีวิตของมนุษย์ ในปัจจุบันนี้เป็นต้น และเป้าหมายของชีวิตในอนาคต ที่เรามีก็คือชีวิตนิรันดรเนี่ย จะต้องทำอย่างไรให้ชีวิตปัจจุบันนี้ ให้ลงเอยในชีวิตนิรันดรคือไปอยู่กับพระเป็นเจ้า เราทุกคนเป็นคนบาป เราจึงควรพิจารณามโนธรรมทุกๆวัน อันนี้ไม่ใช่สงวนไว้สำหรับนักบวชชายหญิงหรือพระสงฆ์เท่านั้นแต่สำหรับพี่น้องสัตบุรุษวันละ5 นาทีที่เรามองดูตัวเองเนี่ย เราก็จะเห็นตัวจริงของเรา และเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ละวันนะครับ บทอ่านที่หนึ่งนั้นมาจากจดหมายของนักบุญเปาโลที่บอกว่า ในอดีต ท่านดูหมิ่นพระเจ้า เบียดเบียนทรมานคริสตชน แต่เมื่อท่านได้รับพระเมตตาของพระองค์แล้ว ท่านก็กลับใจ และมีความเชื่อ ท่านเองรู้ว่า ตัวท่านเองเคยพูดดูหมิ่นพระเจ้า เบียดเบียนและทำทารุณกรรม แต่พระองค์อดทน ท่านยาวนานทีเดียว และด้วยพระหรรษทาน ท่านจึงมีความเชื่อและความรักในพระคริสต์อย่างล้นเหลือ ก็ข้อสำนองที่ว่าช่วยเจ็ดทีดีเจ็ดหน ถ้ากลับใจได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ ความดีทุกอย่าง ดังนั้น การที่เรา มาเห็นความจริงของตัวเอง ใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเราก็รู้ว่าพระเป็นเจ้าเมตตาเราขนาดไหนเนี่ย ก็ขอให้เราได้อยู่ใกล้กับพระเป็นเจ้ามากขึ้นทุกๆวัน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ